แรกเราก็แบบเฮ้ยลุคนี้ของใครอ่ะตอนแรกแบบคนนี้ไม่ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวเองใช่แล้วก็แบบว่า
แน่
ใช่แล้วก็คิดว่าเป็นของของใครสักคนแล้วก็บอกเฮ้ยลุคนี้ของใครอ่ะเฮ้ยเท่จังเลยอ่ะสามชุดนี้เท่มากของเธอไง ของเราเหรอใช่แล้วก็พอเราก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องโดนทรงนี้ด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบอุ้ยพอลองมาเสร็จก็เอ้ยมันก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆนะที่ไม่ใช่แปลว่าไม่ได้ได้อยู่จริง
จริงๆมันมีผลกับการแต่ง
ๆมีผลไหมก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆว่าอุ้ยในหมู่บ้านเรามีแต่ผู้ชายอ่ะฉันแต่งตัวล่อแหลมมากเลยไม่เป็นไรหรอแบบอะไรเงี้ยเขาก็บอกอ๋อเป็นลูกสาวของของหัวหน้าโจรตรงนั้นก็เลยอ๋อโอเคก็ fierce ได้ fierce เต็มที่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ยุงกัดมา
เอ่อยุงมีปัญหาอยู่เพราะว่าดุยุงก็ดุมากตรงนั้นกลางวันก็กัดหิวไม่รู้หิวอะไรขนาดนั้นก็ก็แบบหลังๆก็เริ่มแบบว่านั่งนั่งสมาธิให้เขาไปเลยละกันอยากกัดก็กัดอะไรอย่างเงี้ยอยากกัดก็กัดไปเลยก็ทำอะไรไม่ได้
แต่เรื่องเงินลูกน้อยผมน้อย
ใช่ลูกน้อยหูน้อยแต่มันก็มีความสบายตรงที่ว่าร้อนๆก็สบายอยู่คนเดียว
คนอื่นก็คือ
เพราะน้อยชิ้นอยู่คนเดียวเลย
แล้วลมพัดมาก็สบาย
สบายไม่ลมไม่ต้องพัดก็สบายอยู่
อ่ะตอนนี้คือ
ถามเรื่อง
ค่ะ
ใจคือ
เอ่อเราจะเริ่มต้นยังไงดี
ถามเลยว่าตอนนี้เราโสด
<chuckles>
โสดนะ
เอ่อตอนนี้สถานะก็เอ่อยังไงดี it's complicated
เออ
อธิบายยากไหม
ใช่ ซับซ้อนนิดนึงมันก็เหมือนแบบว่าด้วยด้วยโควิดอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็แบบด้วยงานด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความตึงเครียดกันกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็เลยเหมือนแบบคุยๆกันว่าเออเราลองถอยกันมาคนละก้าวแล้วโฟกัสงานก่อนไหมอะไรเงี้ยค่ะ
มันเป็นเพราะแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันมันก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องต่างคนต่าง
เอ่อมันเอ่อด้วยค่ะแล้วด้วยด้วยความเครียดด้วยเพราะช่วงนี้มันคือเหมือนเหมือนเขาก็ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวกระทบหนักวงการบันเทิงที่ที่เราก็ไม่เคยจะโดนกระทบเราก็ยังโดนอะไรเงี้ยแล้วต่างคนต่างมีภาระของตัวเองมันมันก็มันหลายอย่างเวลาคุยกันหรืออะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะมีความเครียดที่มันมันมันซับซ้อนอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จุดจุดพักตรงนี้เราสบายใจ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วมันเหมือนเราได้โฟกัสอะไรอย่างหนึ่งแล้วมันมันดีขึ้นค่ะ
ครับ
ก็ใช้คำว่าถอยกันคนละก้าวก่อนก็ตอนนี้ก็แบบก็อนาคตเรายังไม่รู้เพราะว่าเราก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานยังครับเฌอเบล
รูปคู่รูปคู่นี่ซ่อนเอาไว้หรือลบเลย
เอ่อไม่ค่ะคือด้วยความที่พอเรามาโฟกัสที่งานอะเราก็มีการคุยบอกเขาว่าเอองั้นแบบด้วยความที่ไอจีของนักแสดงอะมันคือโปรไฟล์หน้าตาของการทำงาน
อืม
ทีนี้มันก็จะมีผลกระทบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าแบบเห็นรูปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอ๊ะเออมันอาจจะไม่เหมาะกับสินค้าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบคุยกันว่าเออเราขอเอารูปออกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ ก็ ก็พักไปก่อน จนกว่าแบบอะไรมันเข้าที่เข้าทางอีก ก็เดี๋ยวก็คุยกันใหม่อีกทีค่ะ
นานขนาดไหนแล้วครับที่เราถอยห่างกัน
โอ้ ก็สัก สักพักแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มโควิดเริ่มมีปัญหา อะไรอย่างเงี้ย นานค่ะ
พฤษภามีนา เพราะเราคุกเข่าขอแต่งงานประมาณเดือนกุมภา
อืม ก็ไม่กี่เดือนนี้ค่ะ ไม่กี่เดือนนี้
ยังติดต่ออะไรกันปกติไหมคะ
ยัง ยังมีธุระประปรายที่ยังต้องมี ต้องคุยต้องเคลียร์กันอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคุยกันปกติ แล้ว หรือว่าก็มีทักกันว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ธุรกิจที่เขาทำอยู่เป็นไงบ้าง ก็มี ก็มีถามกันค่ะ
มันไม่เกี่ยวที่ว่าแบบ ออกตัวแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนั้นก็ อันนั้นเราก็เป็นของวัยของเราเนาะ คือ คือตอนเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย เรา ด้วยความที่เรารักเราก็เป็นคนเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่ได้เสียใจจากจุดนี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันมาถึงจุดที่เรา เรามัน มันก็พยายามกันทั้งคู่ แล้วมัน มันด้วยความที่ แบบว่า เขาเรียกไงอะ มัน มันก็ถ้าเกิดตอนเนี้ยมันฝืนมันก็จะแย่ เราก็แบบว่างั้นเราต้องหยุดไว้ก่อน เอา ตอนเนี้ยเอาที่เราต้องโฟกัสหนักจริง ๆ อะให้มันดีก่อน แล้วเราค่อยมาคุยกันอีกที
ได้มีการเปิดใจคุยกันบ้างไหมครับ
มีค่ะ มี
เรามันมันไม่ได้เลยใช่ไหม
เอ่อ มัน คือมันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ คือตอนนี้เราต้องโฟกัสอัน
อืม
อันที่มันต้องพาให้เรามีชีวิตรอดก่อน เพราะว่า เพราะว่าด้วยธุรกิจตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันย่ำแย่มากเลยค่ะ
ครับแล้วสำหรับตัวเชอคิดว่าโอกาสมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับสำหรับตัวเราอะ
มันยังเป็นเรื่องของอนาคต ใช่ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ม เรายังมีความรู้สึกดี ๆ ต่อกัน อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือเราไม่เปิดรับใครเข้ามาเลย
เราก็ไม่ได้เปิด เราโฟกัสที่งานอยู่ค่ะ ใช่
แล้วเหมือนทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายค่ะพี่เบลว่าก่อนหน้านี้คือแบบว่าเหมือนมีการคุยกันถึงเรื่องแต่งอะไรเงี้ย
แต่งงาน
อ๋อ คือผู้ใหญ่เขาเหมือนแบบว่า ก็มันเป็น มันเป็นเรื่องของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืมครับแล้วแล้วสภาพจิตใจเราตอนนี้โอเคไหมอะครับ
เขาก็ปล่อยหน้าที่ให้
ก็โอเคอยู่ <chuckles> ก็โอเคอยู่
มีร้องไห้บ้างไหมคะตอนนั้นที่คุยกัน
เอ่อ มันก็ มัน มันก็ต้องมี เพราะว่ามันเป็นด้วยอารมณ์ อารมณ์หลาย ๆ อย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มัน มันมีแบบหลาย หลากหลายอารมณ์ ณ ตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็มัน มันก็เลยเหมือนแบบ มันก็เลยเหมือนว่า เออ ถ้าเกิดเรายังรู้สึกดีต่อกัน อย่างเงี้ย เรา เราลองแบบแป๊บหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่าเดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างมันดีขึ้น สถานการณ์ตอนนี้มันดีขึ้น แล้วเดี๋ยวเราว่ากันใหม่ว่าเราจะอะไรยังไง
ทุกวันนี้ยังคิดถึงเขาอยู่บ้างไหม
ก็คนมันอยู่ด้วยกันขนาดนี้มันก็มีความผูกพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันก็มีทักทายกันปกติค่ะ
ครับ เรามีข้อตกลงกันไหมครับในตอนถอยห่างว่าเออต่างคนต่างเปิดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมหรือว่า
จริง ๆเราไม่ได้กำหนดอะไรไว้
ก็คือ
อะไร อะไรเลยค่ะ เรา เราไม่ได้ซีเรียสอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรา คือด้วยความที่มัน มันเข้าใจกัน อะไรอย่างเงี้ย มัน เราเข้าใจเรื่องการงานเป็นหลัก คือต่างคนต่างก็ต้องมีครอบครัวต้องดูแล
ครับ
มันก็ต้องสำคัญเรื่องนี้ว่า เราก็ต้องเอาครอบครัวของเราไปให้รอดใน ในช่วงวิกฤตแบบนี้
อืม
ใช่
ครับ เราซีเรียสไหมที่หลาย ๆ คนมองว่า เออ เราตัวแรง หรือแบบในครั้งนั้นน่ะครับที่เราได้คุกเข่าขอแต่งงานเขาก็
ซีเรียสไหมก็จริงๆอะมันมันก็เป็นความผิดของเราที่ด้วยความที่เราแบบเขาเรียกไงอะเหมือนว่าเรารักเงี้ยเราเป็นคนรักรักแล้วก็แบบเราก็เต็มที่แต่บางทีเราก็ด้วยความวัยเด็กวัยแบบวัยนั้นมันเราก็บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดเยอะหรืออะไรมากไปเราด้วยแบบความรักเราก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แบบไม่ได้ซีเรียสเพราะเรารู้สึกเราก็เต็มที่แล้วกับทุกอย่างค่ะ
ไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องเลย
ไม่มีค่ะไม่มีเป็นเป็นคนที่ทั้งคือทั้งหนูทั้งเขาเป็นคนที่แบบไม่ใช่คนเจ้าชู้กันอยู่แล้วค่ะ
อืม
ใช่
โอเค ขอบคุณ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ